สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมารู้จักต้นเงินเงินเงินกันเลยนะคะ จัดเป็นไม้มงคลที่อยู่ในตระกูล อาโกนิมานะคะเพื่อนๆ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือต้นสั่งเงินนะคะ หรือไม่ก็ อีกชื่อหนึ่งก็คือต้นเงินสะพัดค่ะ ลักษณะธรรมชาติของเขานะคะ เขาชอบดินร่วนซุยค่ะ แดดรำไรนะคะ เราจะมักปลูกไว้เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้ประดับนะคะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ไม้มงคลต้นเงินเงินเงินนี้นะคะ ปลูกไว้เพื่อเรียกทรัพย์ด้วยนะคะ เป็นชื่อมงคลที่ดีมากนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากต้นเงินเงินเงินได้โดยการที่เราจะซื้อเป็นของฝากหรือของฝันในวันเริ่มต้นกิจการ หรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้เลยนะคะ หรือเป็นไม้มงคลปลูกไว้ติดบ้านก็จะดีด้วยนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็น ของฝันในการไปเยี่ยมผู้ใหญ่ที่เรานับถือด้วยก็ได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นชื่อมงคลค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้บ้างนะคะ มุมความสุขจูนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และกล่าวคำว่าขอบคุณมากค่ะ สวัสดี